นี้เราจะมาพูดถึงคนที่จะฟังก็กำหนดฟังไม่ต้องไปดูลม วันนี้เราจะมาพูดถึง ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีทางลัดนะ ต้องไปตาม ลำดับขั้นของมัน พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถเสกพูดให้ใครแล้วก็บรรลุธรรมได้ ท่านเป็นเพียงผู้บอกเราเป็นผู้ปฏิบัติตาม วันนี้จะมาพูดถึงกุณฑลีเทพบุตรทำไมถึงเรียกกุณฑลีเทพบุตร กุณฑลีเนี่ย แปลว่า ชายหนุ่มที่มีตุ้มหูแบน พ่อเนี่ยเป็นพราหมณ์ก็เป็นมีฐานะดีแต่เป็นคนขี้เหนียว สมัยก่อนในอินเดียก็ผู้ชายเขาจะใส่ตุ้มหูด้วย แต่ด้วยความขี้เหนียวของพ่อเขาก็จะ ตีทองบางที่สุดให้ลูก ใส่เป็นตุ้มหูเขาเรียกว่าไอ้ตุ้มหูแบน คนเนี้ย ชายหนุ่มคนเนี้ย เป็นลูกพราหมณ์ก็ ไม่ได้ไปกราบพระพุทธเจ้าใครๆก็ไปเพื่อนฝูงไปแต่ตัวเองโดยสั่งโดยที่พ่อเป็นพราหมณ์เนี่ยสั่งห้ามไม่ให้ ไปกราบพระพุทธเจ้า แล้วทีนี้อยู่ๆเขาก็ไม่สบายพ่อก็ได้ความขี้เหนียวแทนที่จะไปซื้อยาให้ลูกก็ไม่เอา ไปเอาสมุนไพรหรือไปถามคนนู้นคนนี้ว่าอะไร ยาไหนทำเอง การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับการรักษาเนี่ยอาการเขาก็หนักขึ้นหนักขึ้น จนใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า ในชีวิตเนี่ยไม่มีใครช่วยเขาได้เลย สมัยก่อนได้ข่าวว่าพระสมณะโคดมเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย มีเมตตามากช่วยเหลือผู้คนเห็นไหมเราเขาเสียดายมากที่ไม่ได้ไปกราบพุทธเจ้า เขาก็คิดถึงอย่างเงี้ยถ้าได้ไปกราบพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะช่วยเขาได้ไม่ให้เขาได้เจ็บได้ไข้ เจ็บป่วยตรงเนี้ยเขาก็คิดอย่างเงี้ย คิดไปก็คิดไป พอดีจังหวะนั้นพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตผ่านมาพอดี แสงอาทิตย์ส่องไปที่ พระพุทธเจ้า ก็มี รูปของพระพุทธเจ้าก็ทาบไปที่ข้างฝาที่กุณฑลีเทพบุตรเนี่ยกุณฑลีเนี่ยมองไปพอดี เขาก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามีความสุขมากโอ้พระพุทธเจ้ามาช่วยเราละนะ พอเขามองรูปพระพุทธเจ้าที่ติดเป็นเงาที่ติดข้างฝา เขาก็เสียชีวิตไป การที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ยทำให้เขาไปเกิด สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยความที่ เขาคิดถึงพระพุทธเจ้า เขาก็มี วิมานอยู่มีข้าทาสบริวารอยู่ ด้วยเหตุนี้ คนก็เลย ไม่เป็นไรไม่ต้องปฏิบัติหรอกเห็นไหมกุณฑลีเทพบุตรเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติ แค่นึกถึงพุทธเจ้ามาไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ละมาคนก็คิดไปแบบนี้ การที่จะมาปฏิบัติไม่มาหรอก คิดว่าแค่พุทโธพุทโธพุทโธ คิดถึงพุทธเจ้าก็ ไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ บอกไว้ก่อนมันไม่มีทางลัดขนาดนั้น ที่กุณฑลีเทพบุตรเขาเป็นแบบนี้ได้นะเขาก็ต้องมีสร้าง มีบุญมาก่อนใช่ไหมแล้วเขาเจอพระพุทธเจ้า เขาก็ต้องสร้างสมมาแต่ในชาตินี้เขาไปเกิดผิดที่คือไปเกิดเป็นลูกของพราหมณ์ ไม่ได้เกิดในพุทธศาสนาแต่เขาก็พระพุทธเจ้าก็มีเมตตา ทำให้เขา นึกถึงแล้วพระพุทธองค์ท่านเสด็จมาพอดีเงาก็ไปทับ ทำให้เขาณขณะที่จิตกำลัง จะหลุดออกจากร่างเขามีความสุข ไม่ได้เจอได้เห็นพระพุทธเจ้า เขาก็ ตายทันทีไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ถ้าพวกเรา ไม่ปฏิบัติมาก่อน เห็นไหมตอนนั้นณขณะนั้น จิตเขาจดจ่อกับพระพุทธเจ้า เขาไม่มีอะไรละไม่มีใครจะช่วยเขาได้ และอย่างพวกเราเนี่ย ทั่วๆไปก่อนที่เราบางคนจะเสียชีวิตเนี่ยโรคลุมเร้าเข้ามามีโรคนู่นโรคนี้ คนที่เป็นโรคเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับเนี่ยสติมันจะไม่ดีละอาจจะคิดยังไงมันก็คิดไม่ออก อย่าไปคิดว่าอ๋อเดี๋ยวรอเรา ไม่สบายมากๆคิดถึงพระพุทธเจ้าเราจะ อย่างน้อยๆไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะทำให้เรา ไปยึดร่างกาย เราเจ็บตอนนี้เราไม่สบายเราไม่สบาย คิดถึงแต่ว่าร่างกายเราไม่สบายเราไม่สบายเพราะคือหนึ่งพวกนี้ปฏิบัติมาน้อยหรือไม่ได้ปฏิบัติเลย คิดว่ามาดักเอาข้างหน้าคิดว่าง่ายๆไปทางลัดอะเวลาพุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหมกุณฑลีเทพบุตรยังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้มันไม่ใช่นะมันไม่เหมือนกัน พอถึงเวลานะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันทรงฌานไม่ได้นะ แม้แต่พุทโธมันก็จับไม่ได้นะ มันเครียด มันเจ็บมันทรมานอย่างเงี้ยแต่ร้องอดโอยอดโอยอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ เห็นไหมสุดท้ายละดนทุรนทุราย ตายไปไปไหนจิตสมองมีนรกเป็นที่หวังได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิตในการคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเป็นถึงเวลาง่ายๆไม่ต้องไปปฏิบัติให้มันยุ่งยากหรอก การปฏิบัตินี่มันดียังไง ถ้าเราทรง ฌานสี่ได้เป็นปกตินะ เราก็มันเข้ายากนะตอนนั้นบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ย จิตมันจะไม่เป็นกุศลมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันทำไมมันทรมานอย่างนี้ใช่ไหม ยิ่ง ถ้าตัวคนเดียวยังเอาตัวรอดได้อยู่ ตัวคนเดียวหมายความว่าตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติถ้าปฏิบัติ พยายามถ้าตัวเองเคยได้ฌานสี่เป็นปกติก็ค่อยๆเข้าฌานไป ดูลมเข้าดูลมออกพยายามให้ ถ้าคนที่ทรงฌานได้เป็นปกติเนี่ยหายใจเข้าปุ๊บเขาจะ ฌานสี่เป็นปกติเลย พอเราก็ถอนมาแล้วก็คิดพิจารณาฌานสี่อุเบกขาจะคิดขึ้นมาเอ๊ะ ทำไมเราถึง เจ็บไข้ได้ป่วยทำไมเราถึง ดูลมไม่ได้เลยทำไมมันเข้าฌานไม่ได้มันเพราะอะไรมันก็มาคิดพิจารณา แล้วก็มาอ๋อเพราะเราติดยึดอยู่ในร่างกายของเราอยู่ที่ว่าเราไม่สบายเราไม่สบายจิตตรงนี้เห็นไหมมันแค่นิดเดียวเองเห็นไหมความคิดตรงนี้เห็นไหม ถ้ามันไม่มีสติเนี่ยถ้าการที่อดหลับอดนอนเห็นไหมก็ไม่สบาย ผสมผสกันอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวสกัดกั้นเลย มาพอเราเข้าทรงฌานได้ สำหรับคนที่ได้ฌานสี่เป็นปกติเราเข้ารีบเข้าพิจารณาแล้วอ๋อทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ เราพิจารณาก่อนนะเพราะเราตอนเนี้ยเรายังยึดกายอยู่แสดงว่า ฌานที่เราได้มันยังไม่ปกติ มันยังไม่แนบแน่นเท่าที่ควรนะทำให้เรานึกไม่ออกขณะนั้นเรานึกไม่ออกว่าเราทำยังไง เพราะสติเรามันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วได้ความที่ว่า หนึ่งอดนอนเห็นไหมการอดนอนเนี่ยไม่ดี การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ดีมันสองอย่างมาผสมผสานกันเนี่ย ทำให้ทรงฌานไม่ได้ พอเราเอาพยายามดูทรงฌานใหม่ดูอย่างที่เคยทำ ในกรณีที่อยู่คนเดียวเราก็เข้าฌานไป แล้วก็เราพิจารณาว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ที่เราเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเรายึดกายไว้อยู่ มาพิจารณาใหม่แล้วถึงได้รู้ว่าเราต้องพิจารณาให้ได้ว่ากายกับใจเนี่ยมันคนละส่วนกัน เราดูแล้วตอนนี้เราเฉยอุเบกขาเฉยแล้วยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาก็คือมา คิดเรื่องกายเนี่ย เราเอากายที่เราเจ็บป่วยเนี่ยเราไปยึดมันใช่ไหมเห็นไหม เราก็มาดูเอ๊ะทำไมกายเราถึงเจ็บป่วยเราก็บอกอ๋อกายนี่มันเป็นธาตุทั้งสี่เห็นไหม มันเป็นประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเห็นไหม มันอยู่กับเรามานานเลยเข้าไปยึดมันว่ามันเป็นเราเราถึงต้องยึดว่าอ๋อนี่เราป่วยเห็นไหม นี่ก็คือสำหรับคนที่ ยัง ไม่แนบแน่นเท่าที่ควรการพิจารณายังไม่แนบแน่นเท่าที่ควร แต่ถ้าเราแนบแน่นแล้วนั่นคือถ้าเราสามารถได้แนบแน่นขนาดนี้นะเราต้องเป็นพระอนาคามีเห็นไหม ถ้าโสดาบันสกิทาคามีเนี่ยก็ยังมีหลุดอยู่ เห็นไหมแต่เราก็จะไม่ตกต่ำไปกว่า เราก็จะไม่มีการลงนรกอย่างน้อยๆเราอาจจะ ไปค้างอยู่ที่ดาวดึงส์ แต่เราจะไม่ไปไกลกว่านั้น เพราะเราจะจับไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นพระอนาคามีเนี่ยตรงนี้ถือว่าเล็กน้อย ว่าเรา เพราะเรา รู้ลมหายใจตลอดคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกตลอดเราก็รู้ว่ากายเนี้ยมันอัตโนมัติของมันเลยกายเนี้ยมันไม่ใช่เราแน่นอน เราถึงแม้เราจะเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างน้อยๆเรา ถ้าไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเราก็ต้องไปอยู่ชั้นสุทธวาสพรหม เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะอย่าประมาทในชีวิตอย่างน้อยๆทรงฌานสี่ให้มันได้เป็นปกติ เราถึงจะเอาตัวรอดได้ แต่ถ้า สำหรับคนทั่วไปที่คิดว่าตัวเอง ฌานยังไม่ได้คิดว่ามีความสงบแล้วฌานหนึ่งฌานสองฌานสามอาจจะยังไม่ได้ฌานสี่ อย่าคิดว่าจะเอาตัวรอดได้นะพอถึงเวลาเนี่ย การเจ็บไข้ได้ป่วยการอดหลับอดนอนเนี่ยมันมีผลมากเลยสำหรับผู้ปฏิบัติ ผู้ที่จะต้องไปเกิดใหม่คือผู้ที่ต้องตายจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นนะอย่าประมาทตัวนี้เราต้องพยายามฝึกให้มันได้เต็มที่ เพราะว่าการกลัวตายเนี่ยทุกคนนะถ้าเราทรงฌานสี่ไม่เป็นปกติ เราก็ยังกลัวตายอยู่เพราะเรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ แยกกายกับใจไม่ได้เรายังคิดอยู่เรายังยึดอยู่ว่าเราตายเราตายเห็นไหม แต่ถ้าเราฌานสี่อุเบกขาแล้วเราก็คิดว่าอ๋อเรื่องของกายไม่ใช่ของเราเนี่ย เราถึงจะแยกรูปแยกนามได้นะงั้นเราต้องทนทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้ได้ป่วย พระพุทธเจ้าก็บอกคนที่กลัวตายกับคนไม่กลัวตายพราหมณ์เคยไปถามพระพุทธเจ้าว่าในโลกเนี้ยพิสูจน์มาหมดแล้ว มีแต่คนกลัวตาย พระพุทธเจ้าก็มีที่กลัวตายก็มีไม่กลัวตายก็มีคนที่กลัวตายประเภทไหนบ้าง พวกนี้ไม่ทำบุญเลยไม่ทำบุญไม่รู้จักบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงไม่ตลอดชีวิตมาไม่เคยทำบุญ บางทีก็ทำแบบเสียไม่ได้อะเขาชวนทำไปไม่มีศรัทธาอะไรทั้งนั้นไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งนั้นทำไป ประเภทหนึ่งทำบุญเหมือนกันแต่ประเภททำบุญเอาหน้าอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะเขาประกาศชื่อลงชื่อเนี่ยก็เอาทำบุญสักหน่อย ที่เราเห็นทั่วไป แต่ไม่ได้มีความศรัทธาในการทำบุญ คนพวกนี้พอถึงเวลาจะตายนะโอ้โห ตาเหลือกตาค้างอย่างพวกไม่เคยทำบุญเนี่ยรู้ว่าอ๋อพอถึงใกล้จะตายรู้ว่าบุญเนี่ยมันมีจริง ตอนนั้นโอ้ก็ไม่รู้ว่าจับไม่ได้จับบุญไม่ได้ เพราะตลอดชีวิตมาไม่เคยทำบุญ ก็จะกลัวตายพวกนี้จะตาเหลือกตาค้างร้องโวยวายโวยวาย เพราะรู้ไม่มีลงนรกแน่นอนนะเพราะว่าก่อนจะตายเนี่ยจิตมันจะบอกเลยว่าป่วยครั้งนี้ตายแน่นอน พวกนี้จะกลัวตายแล้วอีกประเภทหนึ่งทำบุญเอาหน้าอย่างเงี้ยพอถึงเวลาบุญมันจับไม่ได้เพราะหน้าตาก็ได้ไปเรียบร้อยละบุญก็ไม่เหลือนะไม่มีบุญ ที่จะได้รับ ถึงเวลาจะตายก็โอ้โห ร้องโวยวายโวยวายไม่อยากตาย นี่ก็คือสองประเภทแรกที่ประเภทกลัวตาย และอีกประเภทหนึ่งไม่กลัวตายนี่ก็คือพวกที่ทำบุญทำกุศลตลอด ทำบุญ ทำบุญ กฐินผ้าป่าทำทุกอย่างใส่บาตร บริจาคทานต่างๆพวกนี้ถึงเวลาจะตายก็ไม่กลัวตายตายก็ตาย แล้วอีกประเภทหนึ่งผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยอย่างพวกเราเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรม ถึงเวลาแล้วก็ตายเราไปดีกว่าเดิมแน่นอน แต่เห็นไหมมันก็จะมีแต่เราจะไม่ไปสูงกว่านั้น จะไม่ไปสูงกว่านั้นบางคนแต่ก็ยังดีบางคนเนี่ย ตอนที่มาปฏิบัติธรรมให้พญายมราชเป็นพยานมาถึงตอนนั้น เรากลัวตาย คนเราเนี่ยบางทีมันยังแยกรูปแยกนามไม่ได้เราก็ยังมีความกลัวตายอยู่ แต่เราก็ไปถึงสำนักพญายมท่านก็บอกเราเคยทำบุญนึกได้ เพราะตอนนั้นนะก่อนที่จะตายอย่างเงี้ยมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันทุกข์ทรมานมาก มันจะจับอะไรไม่ได้เลยแล้วก็สุดท้ายมาท่านก็ส่งไป ข้างล่างนี่มีแต่คนไม่มีศีลอันนี้เราศีลดีนะสมาธิเราอาจจะไม่ดีแต่เราทานดีศีลดีสมาธิเราไม่ดี ท่านก็ส่งขึ้นมาสวรรค์ก่อนตามลำดับขั้นนะอย่างพวกที่ ใส่บาตรทำบุญใส่บาตรประจำอย่างเงี้ยไม่ได้ปฏิบัติหรอกแต่ทำแต่ถึงว่าถึงเวลาตายเนี่ยตัวเองเนี่ย ทำบุญทำกุศลตลอดเห็นไหมรักษาศีลให้ทานรักษาศีลอาจจะไม่ได้ปฏิบัติธรรม ถึงเวลาตายมันก็กลัวตายเหมือนกันนะคนประเภทอย่างเงี้ยก็กลัวตาย พอบางทีลงไปข้างล่างปุ๊บ พญายมราชก็จะถามว่าถึงแม้เราทุกข์ทรมานก่อนตายเราลงไป พญายมราชก็ถามว่าทำให้ทานรักษาศีลมาไหม ถ้าเราตอบว่าเคยนะท่านก็ส่งขึ้นมา ให้ใช้บุญในสวรรค์ใช่ไหมแต่พวกเราที่จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานอย่างเงี้ย ผู้ปฏิบัติอย่างเงี้ย เราก็เหมือนกันอาจจะลงไปข้างล่างเหมือนกัน แต่ว่าพญายมราชก็จะส่งกลับขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เพราะพระโสดาบันอย่างน้อยๆเนี่ยฌานสี่เราต้องได้เป็นปกติละ พิจารณาได้ตรงนี้ ให้เราเข้าได้ พยายามอย่างที่แนะนำไป ถ้าเรา ไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องมาคิดพิจารณาออกมาก่อนออกจากสมาธิอย่าไป พยายามจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้จะต้องทรงฌานให้ได้อย่าไปทำอย่างนั้น มันไม่ได้ผลนะ ลองมาหมดแล้วตรงนี้ เอาใหม่ก็มาดูลมเข้ารู้ลมออก รู้ลมเข้ารู้ลมออกก่อนให้มันเป็นปกติก่อนนะค่อยๆเข้าไปว่าเอ๊ะ ให้เรามา ถ้ายังไม่ได้ฌานสี่เป็นปกติอย่างเงี้ยแต่ถ้าโสดาบันเนี่ยฌานสี่เป็นปกติอยู่แล้ว พอหายใจเข้าปุ๊บ แต่มันก็จะมีหลุดเหมือนกันถ้าเรา อดหลับอดนอนมีโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเข้าไปยากหน่อย แล้วก็พยายามเข้าไปใหม่ ดูลมเข้าดูลมออกจนถึง ฌานสี่ การดูลมเข้าลมออกเนี่ยมันยากพอถึงเวลานั้นมันจับไม่อยู่มันเอาไม่อยู่ เราต้องหายใจเข้าไปอย่างที่เราเป็นปกติของเราที่ พระพุทธเจ้าบอกถ้าคนได้ฌานสี่เป็นปกติ หายใจเข้าไปปุ๊บ อยู่ที่ฌานสี่แหละ อุเบกขาเลยเราไม่ต้องตามลำดับขั้นนะมันจะเข้าไม่ได้ตรงนั้น หายใจเข้าไปปุ๊บที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ พิจารณาเลยทีนี้ถึงอุเบกขาแล้วถอนขึ้นมาเช่นเอ๊ะ ทำไมเราถึงเข้าไม่ได้ เพราะอะไรเราถึงเข้าฌานไม่ได้ทรงฌานไม่ได้เราพิจารณาอ๋อ เนี่ยเพราะใจเราเนี่ยยังไปยึดกายนี้อยู่เราคิดว่ากายเราไม่สบายกายเราขาดการพักผ่อนตอนนี้กายเราเจ็บป่วยเห็นไหมพอเราไปยึดกายปุ๊บ แม้แต่ฌานสี่เนี่ยมันลืมเห็นไหมมันยังลืมได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องให้ฌานสี่มันปกติอย่าลืม เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่เราลืมอย่างเงี้ยเพราะบางที มันไม่แนบแน่นจับไม่แนบแน่นบางทีเราคิดโน่นคิดนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะฌานสี่นี่สำคัญนะ ทำให้ได้ ถึงเวลาพอฌานสี่เรารู้แล้วอ๋อที่เราหลุดเนี่ยก็เพราะว่า เราไม่แนบแน่นเราลืมเห็นไหมพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยในความที่รักตัวกลัวตายเนี่ย ทำให้เราลืมเห็นไหมแต่ถ้าเราเป็นปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องของมัน เพราะว่าที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรเราจะต้องเอาให้ได้เอาให้ได้เห็นไหมโลภะมันเกิดขึ้นแล้ว เราเคยได้แบบนี้นี่เห็นไหมเราเคยทำแบบนี้ได้ทำไมตอนนี้เราทำไม่ได้เห็นไหม โลภะมันเข้ามาแล้ว จะทำให้เราลืมเห็นไหม พอเราไม่ได้ก็จะเกิดโทสะเอ๊ะทำไมทำไม่ได้สักทีทำไม่ได้สักที มันก็กลับเข้าไปในนิวรณ์เนี่ยเห็นไหมเราต้องอ้าวพอติดนิวรณ์ปุ๊บมันฌานมันก็ส่งไม่ได้ละ เห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะ ตัวนี้สำคัญนะในการปฏิบัติเนี่ยเราต้อง พยายาม พอถึงเวลานั้นเราต้องมีสติรู้ว่าโอ้เนี่ยตอนนี้เรายังมีความโลภอยู่นะอยากจะเอาให้ได้เนี่ย เห็นไหมถ้าเรา มาปฏิบัติเรามีเวลาเนี่ย ไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นเราก็ดูลมไป หายใจเข้าพูดหายใจออกโท ให้อยู่ สงบสงบก่อน แล้วก็อาจจะอย่างที่แนะนำไปก็หายใจเข้าไปลึกๆเลย หายใจเข้าแล้วไม่ต้องหายใจออกอย่างนั้นนะมันจะได้แน่นอนกว่ามาทีละขั้นตอน บางทีมันเป็นเส้นผมบังภูเขาว่าเราจะต้องเข้ายังไง ถ้าฌานสี่เป็นปกตินะบางคนฌานสี่เป็นปกติยังนึกไม่ออกเลยไหมพอถึงเวลานั้นนะ ก็ยังมีนิดนึงที่เรายังคิดว่า เราไม่สบายเราไม่สบายตัวนี้สำคัญ ตราบใดที่เรายัง แยกไม่ได้แบบละเอียดเห็นไหมตราบใดถึงบอกถ้าเราไม่ได้ถึงพระอนาคามีเนี่ย ความกลัวตายมันก็ยังมีอยู่นะเพราะพระอนาคามีเนี่ยอยู่ในวิหารทานตลอด เราจะไม่เกิดความกลัวแม้แต่ โสดาบันสกิทาคามีเนี่ยก็ยังมีความกลัวตายอยู่ทำให้เราทรงฌาน ไม่ได้ แนะนำพวกเราไปก่อนเผื่อว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้ว่าต้องทำยังไง ก็คือเนี่ย ให้อย่างน้อยๆให้ฌานสี่มันปกติก่อนถ้าฌานสี่ไม่ปกตินะทำไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเข้าไม่ได้เลยนะ มันจะทำให้เราเบลอ มึนๆงงๆไปหมด เอาฌานสี่ให้เป็นปกตินะเพราะฌานสี่เนี่ยเราต้องมีสติก่อนว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวไม่เป็นไรถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวรู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ย เราจับไม่ได้เราก็คิดถึงพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงนะ พอเรานึกได้เห็นไหมตอนนั้นนึกไม่ออกหรอกว่าตัวเองเคยทรงฌานสี่ได้เป็นปกติเห็นไหม ด้วยความที่กลัวตาย กลัวว่าโอ้เราเป็นอะไรเราเป็นอะไรเห็นไหมเพราะยังมีความกลัวตายอยู่แต่ว่ายังโอเคยังนึกได้ ตอนหลังมานึกได้โอ้เราฌานสี่เราเป็นปกตินี่เราเคยได้อยู่แล้วนี่ เราก็มารู้หายใจเข้าไปฟุบไม่ต้องหายใจออกมานิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็เอา ร่างกายนี่แหละมาพิจารณาว่าโอ้กายนี้ มันคือธาตุทั้งสี่นั่นเองเห็นไหมเพราะเราไปยึดว่ามันเป็นของเราจริงมันเป็นของเรามันไม่ได้เป็นของเราเลย มันก็ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ย มันไม่สบายก็เป็นเรื่องของมันอีกอะ ไหมที่เราไปยึดมันอย่างนี้เพราะเรายึดว่ามันเป็นเรา ถึงตอนนั้นเรารู้ละตอนนี้อ๋อถึงเวลามันเป็นของมันอย่างเงี้ยเห็นไหมตอนนี้เราก็มันจะเป็นอะไรมันจะตายแล้วก็ไม่อยากมีร่างกายแบบนี้อีกละ ถึงเวลากายมันตายเราไม่ได้ตายแต่ถ้าเราจะกลับมาเกิดอีก เราก็จะเป็นแบบนี้อีกอ่ะกายนี้เราไม่ยึดมันละ กายมันเป็นของมันอย่างเนี้ยเห็นไหมถ้าเรา ชาตินี้ เรามีกายแบบนี้เห็นไหมมันมีเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นโทษนะ ในชาติต่อไปเราไม่อยากมีกายแบบนี้เราก็นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุขขังเห็นไหมจิตก็ออกจากร่างไป เราก็เข้าพระนิพพานไปเห็นไหม แต่เราต้องพิจารณาให้ได้ก่อนนะว่ากายมันไม่เป็นของเราจริงๆนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามให้ได้ฌานสี่ให้เป็นปกติ เราถึงจะรอดจากนรกได้รอดจาก อบายภูมิได้คือฌานสี่ปกติเนี่ย พิจารณาจนได้พระโสดาบันพระสกิทาคามี ได้พระโสดาบันน่ะเต็มที่อีก7ชาติเราไม่ต้องไปลงนรก เพราะฉะนั้นคนที่ยังทรงฌานไม่ได้ก็พยายามให้ฌานสี่ให้มันได้ แต่อย่าไปอยากจะได้ไวๆอยากได้ไวๆนะดูเป็นปกติของเราดูลมเข้าดูลมออก ได้เมื่อไหร่ช่างมัน แต่เราก็มีอิทธิบาทสี่เห็นไหมมีฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา ใคร่ครวญบ่อยๆว่าทำไปได้แค่ไหนแค่นั้นเราอย่าไปโลภมากอยากจะได้ไวๆกลัวบางคนเกิดตายไปก่อน ยังไม่ได้ฌานสี่นี่ทำยังไงเห็นไหมยิ่งคิดอย่างเงี้ยยิ่งยากที่จะได้เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติไป รู้ลมเข้ารู้ลมออกทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกคือรู้ลมเข้ารู้ลมจะได้เมื่อไหร่ช่างมัน เห็นไหมถ้าบารมีเราแก่กล้าคือความ ทำถูกทาง7 วันเราก็จะได้ฌานละ ได้ฌานได้สมาธิเห็นไหม กำลังใจอ่อนลงมาหน่อยก็7 เดือนถึงจะได้สมาธิ กำลังใจอ่อนกว่านั้นอีก7 ปีถึงจะได้สมาธิ บางคนนี่เลาะแหละเลาะแหละไหม10 กว่าปียังไม่ได้อะไรเลย มาคิดพิจารณาตัวเองนะว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้สักทีเรามันติดตรงไหน นะ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา เดี๋ยวเราเอาจิตหรือความรู้สึกมาตั้งที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา